สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกับยายณีเคหะ ชาแนล วันนี้พามากินซุปหน่อไม้ดองจ้ะใส่ปลานิ่นจ้ะโขกพริกโขกหอมกระเทียมเด้อจ้ะเด้อต้มน้ำปลาร้าปลานิ่นจ้ะ เนี่ยจ้ะหน่อไม้ดองก็ต้มก่อนเด้อจ้ะเด้อเนี่ยจ้ะ น่าทานบ่จ้าเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อเนี่ยซุปหน่อไม้ดองกับแหนมเนื้อจ้ะส้มเนื้อส้มเนื้อส้มเนื้อมาจากร้อยเอ็ดจ้ะเนี่ยโอ้ยกับบักพริก พริกกะเหรี่ยงแล้วก็ กระเทียมจ้ะเนี่ยเด้อจ้ะเด้อมากินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อข้าวเหนียวหนึ่งกล่องใหญ่จ้ากล่องข้าวน้อยข้าวแม่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ผักเครื่องเคียง มีผักพายมีอู้สารพัดผักจ้ะผักบะชมิ ผักบักเขืออ่อนผักแก้มเต็มเลยจ้ะ มาเลยจ้ะเด้อมากินนำกันเด้อมื้อนี้กินหยังบ่ออกกันเนี่ยเมนูซุปหน่อไม้ดองใส่ปลานิ่น โขก หอมกระเทียมคั่วให้หอมๆมันก็มาโขกเลยจ้ะเด้อพริกกะเหรี่ยงเนี่ยจ้ะใส่พริกกะเหรี่ยงเนี่ยหอมหอมเลยจ้ะเด้อ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้ยายนี่เลยจ้ะเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ้าฝากยายเด้อยายนี่เคหะ ชาแนล น้อง YouTube น้องใหม่จังใดก็ จะได้เอ็ดคลิปเมนู อาหาร ให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามเรื่อยๆจ้าเอ้ามามากินนำกันได้จ้ะเด้อตรงเลยจ้ะ อืมเห็นแล้วน้ำลายไหล ซุปหน่อไม้ดอง อุ้ยเพื่อเพื่อ ตรงเลยจ้ะอืม อืม สุดยอดผักพาย ผักพายอ่อนๆมาจากร้อยเอ็ดแม่ค้าบ้านนอกอืม ครับ ซุปหน่อไม้ ไม้ดอง ถ้าบุกเปรี้ยวก็บีบมะนาวสักหน่อยนึงเด้อ นี่เปรี้ยวกำลังดีบีบมะนาวสักสองใช้ลูกหนึ่งพอดีพอดีจ้ะ ตรงเลยจ้ะมากินกันเด้อ อืม ที่ร่องที่ร่อง ผักพาย น่าจะกินที่หนึ่ง เข้ากันดีดี ส้มส้มเนื้อ ใช่ไหมเจ้านี่แซ่บ ขอโทษขออภัยเด้อเป็นเนื้อดิบเด้อเนี่ย ส้มเนื้ออืม โอ้ย อืม อืม ตุยตุยอืมกระเทียม ครับ เปรี้ยวกำลังดีเลยจ้ะอืมเนื้อแดงจะลาย มาตรง สะระแหน่ เผ็ด ไม่เป็นกระเรียง เผ็ดเหมือนกันจ้ะ อืม อ่อนๆ อืม หน่อไม้ เอาพริกขี้หนู โอ้ย สุดยอด ตรงเลยจ้ะ ผักเยอะ อืม แซ่บพี่น้อง <laughs> อืม สังเกต พริกกระเทียมเอ็ดเป็นพิษ อืมอืม น้ำเนื้อ ตรงเลยจ้ะ เนื้อแดงแดง เปรี้ยวดีกำลังดีเลยอืม เมนูเด้อจ้ะเด้อซุปหน่อไม้ดองอืมอ่อนอ่อนต้มกันเด้อจ้ะเด้อก็จะสุกอ่ะตรงเลยจ้ะอืมผักพายอ่อนอ่อนตรงเลยจ้ะอืมจับเมื่อกินนานกันหน่อไม้ไม่ดองซุปซุปตอนยังน้อยแม่เอ็นให้กินแซ่บป่นใส่ปลานิลอืมตรงเลยวาซาบิผักกัดสดอืมกลิ่นจมูกตุ้ยตุ้ยอืมคั่วพริกคั่วหอมกระเทียมหอมหอมเผ็ดด้วยจ้ะพริกกะเหรี่ยงเนี่ยแซ่บตรงไว้จ้ะอืมมากินน้ำกันได้จ้ะเด้อยอดอืมครับอ่อนอ่อนเปรี้ยวกำลังดีจ้ะน้ำมันส้มอืมแซ่บน้ำเนื้อกันเด้ออืมเด่นใจวายเนื้อสดสด มาจากร้อยเอ็ดจ้ะ หมักของหมักของหมัก นี่จ้ะ อืม อืม เปรี้ยว กำลังดี อืม อืม ขอจะเม็ดเด้อเผ็ด อืม ยอด โอ้ย แซ่บแซ่บ เกลือก็อ่อนๆอืม กัดหวานจ่อยๆ เนื้อ ส้มเนื้อ แซ่บแซ่บจัง เปรี้ยวหอม กระเทียม อืม ขอโทษคนบุกินดิบไปจ้ะเด้อ เป็นยามยุบ อืม แซ่บแซ่บ อืม อืม แซ่บคัก กันเด้อจ้ะเด้ออันนี้หนังบ่ออก ขอเสนอเมนูนี่ ซุปหน่อไม้ดองใส่ปลานิ่น ขั่วพริกขั่วหอมกระเทียมเนี่ยขั่วพริกกะเหรี่ยงโอ้เผ็ดได้ใจดีเลย แล้วก็ หน่อไม้ตำหน่อไม้ต้มก่อนได้อเด้อหน่อไม้หน่อไม้อ่อนอ่อนหน่อไม้หมูออกมาให้จาก สิงห์บุรีว่าซั่นอืม โอ้ย เกือบเบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวจ้ะเด้อเมนูนี่เดี๋ยวจ้ะเด้อแหนมเนื้อส้มเนื้อจ้ะส้มเนื้อมาจากร้อยเอ็ดซื้อแม่ค้าอีสานมาเบิ่งผักพายไหมจ้ะโอ้เป็นตาอ่อนซ่อนบ่ก้อยกุ้งก้อยเนื้อ ผักจ้ะผักเบิดเลยจ้ะ ถ้าไผมัก คลิปที่นี่กินซุปหน่อไม้ดองใส่ปลานิ่นโคกเนื้อปลานิ่นตำน้ำปลาร้านัวๆแล้วก็แหนมเนื้อแล้วจ้ะเด้อกะเดี๋ยวนี้ เคหะ ชาแนล กะ YouTube น้องใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในนี้ด้วยจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเดี๋ยวนี้เอกกับเขา ใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเรื่อยๆนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สุดยอดเลยจ้ะ จับ